บรรยากาศก่อนพระอาทิตย์ตก ตอนนี้พระอาทิตย์หลบเมฆไปแล้ว เหลือแต่สายลมแล้วก็ความหนาวเย็น ถ้าเราต้องกล่าว คำที่เกินจะกล่าว ถ้าเราต้องจากกันไปแสนไกลเธอจะว่าหรือเปล่า แม้เธอจะทน แต่เราต้องทนไว้ โอ้ยอดดวงใจ ขอให้ฟังพี่กล่าว แล้วเธอจะจับมือใครวันที่เราไม่อยู่ แล้วเธอจะสบตาใครวันที่เธอเหนื่อยล้า แล้วเธอจะเติบโตไปผ่านช่วงเวลาได้ยังไง แล้วใครจะปลอบโยนเธอวันที่เธอทำผิด แล้วใครจะกอดดวงใจเมื่อเธอมีปัญหา แล้วใครจะอยู่ดูแลเมื่อเธอมีน้ำตา แม่ยอดดวงใจ
คำที่เกินจะกล่าว จาก ยอดศักดิ์
แล้วเธอจะจับมือใครวันที่เราไม่อยู่ แล้วเธอจะสบตาใครวันที่เธอเหนื่อยล้า แล้วเธอจะเติบโตไปผ่านช่วงเวลาได้ยังไง แล้วใครจะปลอบโยนเธอวันที่เธอทำผิด แล้วใครจะกอดดวงใจเมื่อเธอมีปัญหา แล้วใครจะอยู่ดูแลถ้าเธอมีน้ำตา แม่ยอดดวงใจ แล้วเธอจะจับมือใครวันที่เราไม่อยู่ แล้วเธอจะสบตาใครวันที่เธอเหนื่อยล้า แล้วเธอจะเติบโตไปผ่านช่วงเวลาได้ยังไง แล้วใครจะปลอบโยนเธอวันที่เธอทำผิด แล้วใครจะกอ ดวงใจเมื่อเธอมีปัญหาแล้วใครจะอยู่ดูแลเมื่อเธอมีน้ำตา แม่ยอดดวงใจ
ได้ยินแต่เสียงจักจั่น คำที่เกินจะกล่าว แอท ภูกานต์ดาว เขาค้อ รีสอร์ท บรรยากาศดีๆ ฟินเวอร์ <laughs> เสียงเป็นยังไงไม่รู้ ช่างมันเถอะ วิวสวยก็พอ ใช่ไหม
ใช่
ใช่